โอเคครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีในการ draft ด้วยนะใน rank หนึ่งร้อยแปดสิบ ดาวบวกนะ ซึ่งเกมนี้นะครับผมจะได้เปิดเป็น pick สุดท้ายนะ ซึ่งนะถ้าดูจากฮีโร่เขาแล้วเนี่ยโจ๊กเกอร์นะครับไฮโน่และก็อาร์ต้านะรวมถึงบิโลเนี่ย เพื่อนก็เลยนะหยิบเป็นทาชิมานะครับ ซึ่งสามารถเจอได้นะเพราะว่า คือ skill ของทาชิเนี่ยสามารถปาด true damage ก็ทำให้โจ๊กเนี่ยไม่สามารถกด skill สองนะครับได้ทันแล้วก็เอามาล้มแท้งอย่างอาร์ต้าได้รวมถึงการเจอบิโลได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็หยิบนะครับฟลอเรนติโนมานะครับ counter pick สุดท้ายโดยการที่เอามาแก้ทาชินะครับ แล้วก็ เจอพวกแก๊กพวกแวนได้นะคือแปะโดนเนี่ยบอกเลยว่าลำฟรีมากนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะเป็น pick สุดท้ายใช่ปะก็จะหยิบนะเป็นทางด้านของ Bolt Baron มานั่นเองนะเหตุผลที่หยิบมาเนี่ยเพราะว่าเอามาเจอทางด้านของโจ๊กเกอร์ได้นะตีเป็น damage เวทนะครับแล้วก็เอามาเจอกับบิโลได้นะซึ่งถ้าของเท่ากันเนี่ยผมมองว่าโบเนี่ยสามารถที่จะแก้ทางบิโลได้อย่างแน่นอนนะครับรวมถึงนะหยิบมาเจอกับฟลอเรนติโนได้เนี่ยนะครับก็หลักๆการ draft ฮีโร่นะครับก็จะประมาณนี้นะของผมนะซึ่งมีคนขอมาหลายรอบนะซึ่งเกมนี้ผมทำให้เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามนะถ้าพร้อมแล้วเราไปลุย หนึ่งร้อยแปดสิบ ดาวกันเลยนะครับซึ่งเกมนี้เราเจอฟอร์เรนส้มด้วยนะ เดือดแน่นอนเอาจริงก็รู้สึกว่าผมเนี่ยไม่เล่นโบมานานมากๆนะหลังจากที่แบบ โดน nerf ไปเนี่ยก็ แทบที่จะไม่มีคนเล่นเลยนะครับแต่ผมว่าถ้าแบบเล่นดีๆหรือว่า draft มาทุกเกมอ่ะผมว่าก็น่าพอเล่นได้นะอย่างเกมนี้ใช่ป่ะเราก็ หยิบมาเจอโจ๊กเกอร์นะครับอ่าพอชนฟอร์เรนได้แล้วก็ชนบิโลได้ประมาณนั้นนะแต่ว่าก็อาจจะต้องรอของหน่อยนะครับในการเล่นเนี่ยเพราะว่า คือโดนลด cooldown ไปช่วงต้นเนี่ยคือถือว่าเยอะมากนะครับสิบวิเนี่ย ไม่ใช่ช่วงต้นเนี่ยคือรวมทุกอย่างอะนะครับก็นะถือว่าเป็นตัวที่นะครับต้องการของมากๆนะในช่วง ต้นเกมนะต้องฟาร์มอะนะครับแต่ว่าก็ยังมีความที่แบบเราสามารถที่จะหยิบ นะพลังแฝงอะไรแบบนี้นะครับในการที่เอามาช่วยในเรื่องของการที่แบบ เร่ง damage นะตอนที่เรากด ulti ได้อย่างเช่นนกกระจิบอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็น flicker นะเพราะว่าคือถ้าเราใช้หัวร้อนเนี่ยมันจะแบบ skill ในการ dash อะ drop ลงไปเยอะมากนะครับทำให้มีโอกาสที่จะโดนล้วงได้ง่ายมากๆนะแบบอย่างเช่นเกมนี้บิลโลฟอร์เรนใช่ปะคือเข้าถึงตัวเราได้ง่ายมากนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ flicker นะ โอ้ยถ้าเป็นสถานการณ์นี้ผมแนะนำให้เราบีบเข้ากลางนะครับแล้วก็ไปแท็กกลางนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไป รับที่ wave บนเนี่ยผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่โดน gank สูงมากนะซึ่ง โบเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เก่งมากนะครับในช่วงของเวลสามนะหนึ่งถึงสามนะครับ บอกเลยว่ามีแค่ dash อะแค่นั้นเลยนะครับ ก็จะตกเป็นเป้าหมายในการโดนไดได้ง่ายครับอย่างนี้เราเอียงช่วยนะครับเปิดมังกรนะ แต่ผมคิดว่าน่าน่าจะได้นะเพราะว่าฝั่งเขาก็เอียงไปตี dark นะครับ โอ้ยแท็กกลางต่อครับ เฮ้ย เอ้า flick ติดเนี่ยเพื่อนโดดได้ปะ ผมถึงไงมี flicker ด้วยครับ แต่เล่น skill ไปก่อนเล็กน้อยครับแล้วก็กด ulti มาตรงนี้ครับเล็งไปที่โจ๊กเกอร์ก่อนนะเรียบร้อยไปแล้วครับข้างหลังว่าไงเหมือนจะสวยนะผมเล่นตรงนี้ต่อได้เนี่ยเพื่อน เหมือนจะสวยเลยเอ้ย ดึงไปเงากลับตรงนี้ ก็ปา skill สองตีธรรมดาครับแล้วก็ flick ตีครับ เรียบร้อยเนี่ยได้มาหนึ่ง kill ตรงนี้ครับแล้วก็ฟอร์เรนยังลำอยู่นะด้านหลังครับเราตีธรรมดาไป <laughs> เรียบร้อยเนี่ย ยังดีที่แบบในตอน teamfight อะผมยังได้มีโอกาสนะครับในการตีฟรีอยู่นะ เรียกได้ว่าโจ๊กนะครับ flick ติดนะเราโถมสุดเลยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่เพื่อนก็คือแบบคัดได้สวยอ่ะซึ่งในเกมนี้ผมบอกเลยว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คือหยิบดาร์ฟแอนเนตมาคือสวยมากเนี่ย คือถ้ากดตอนที่แบบบิโลเขาพุ่งเข้ามาแล้วก็ฟอร์เรนพุ่ง ulti เข้ามาบอกเลยว่า โคตรโคตรดีอ่ะนะครับทำให้ฝั่งเขาเนี่ยค่อนข้างได้ fail ในการล้วงได้เนี่ย โอเค ตรงกลางว่าไงเพื่อน คือผมผมจะเป็นคนที่ชอบแบบเล่นโบนะสายแบบ กายภาพผสมสายเวทเนี่ยแบบ ปกติถ้าถ้าโดน nerf อย่างเงี้ยในเรื่องของลด cooldown อ่ะมันก็จะไป way ที่แบบ เออเน้นออกของเวทใช่ไหมแบบเน้นลด cooldown อะไรแบบเนี้ยนะครับอโพอะไรเงี้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ผมจะชอบเป็นแนวที่แบบก็แตกต่างกันไปนะก็แล้วแต่คนชอบเนี่ย ผมจะชอบเน้นตีไวเน้นกายภาพอะไรอย่างงี้ด้วย โอ้ยไอ้เหมือนจะเวทเนี่ยเพื่อนผมเล่นรอได้เนี่ยผลัก skill สองไปแล้วก็ skill หนึ่งสองทีกด ulti มาตรงนี้ครับ เอ้า <laughs> แบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับมีคนตกรถนะมันขึ้นได้แค่คนเดียวนะเพื่อน <laughs> เพราะว่ารถสายนี้คือเต็มแล้วอะได้แค่คนเดียวจริง <laughs> ฟอร์เรนบอกไปก่อนเลยจ้า ถือว่า play ตรงนี้ครับเราดักได้สวยนะในการมาดักเล่นก่อนนะแล้วก็เก็บ stack ตีนะครับก่อนที่จะกด ulti ได้ได้สามทีนะ ถือว่าใช้ประสิทธิภาพนะ skill หนึ่ง skill สองก่อนที่จะกด ulti ได้ดีมากๆครับช็อตนี้ผมเดินเข้ากลางแล้วก็เคลียร์ไวนะครับไม่ต้องรอ mage นะเราได้ป้อมนะครับเนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะ ผมจะบอกให้ว่าถ้าเป็นสถานการณ์เงี้ยเราโดนกดดันหนึ่งสองใช่ป่ะแบบไม่ได้เข้า wave อะไรเงี้ย คือเราวิ่งไปแท็กกลางได้นะครับไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ mage ต้องทำคือไปช่วย carry นะเอ้ย เอ้ยได้เนี่ย อุ้ย จริงปะ <laughs> เอ้ยโอ้ปลาดอกโดนอย่างนี้ผมซวยว่ะ กะจะ flick หลบนะครับในจังหวะดอกสุดท้ายเนี่ยโหสู้ไม่ได้ว่ะขนาดแบบ คิดว่าของนำแล้วเนี่ย โบเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถสู้กับบิโลได้เนี่ยถ้าแบบของสักสามชิ้นนะครับแล้วก็ตังเท่ากันนะ เวลเท่ากันตังเท่ากันนะครับไม่ได้ห่างกันมากเนี่ยก็สามารถที่จะต่อกรได้เพราะแดดมันมีเกาะหลายทีไง แดดตีแดดตียิ่งบิลโลอยู่ใกล้เราก็ยิ่งเก็บ stack ไวนะครับเอ้ยโอ้ยสวยจัดเลยนี่กด ulti ไล่สุดเลยครับ กด skill หนึ่งมาตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็ได้หนึ่งทีเก็บ score kill ตรงนี้ไปได้ครับได้อาต้ามาครับ เอาดี โอ้โห play นี้ก็ต้องยกให้แก๊กจริงๆครับเขาทำสวยมากๆนะ เออต้องงี้ดิเพื่อน บอกเลยว่าผมได้เกิดเลยครับช็อตนี้นะ ได้เกิดจริงเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น ฟาร์เทเมอร์ก่อนเนี่ย เอาดิเอ้ยโอ้โห ulti ไม่มีได้เชื่อม creep ด้วย พยายามดิ้นอยู่ครับพยายามดิ้นอยู่นะ เฮ้ยโหเกือบไหวนะจริงอ่ะโอ้โห นี่ขนาดผมนะครับเวลตามนะ หนึ่งเลเวลครับแต่ว่าก็ เกือบที่จะนะครับเก็บสกอร์คืนมาได้นะแถมไม่มี ulti ด้วยนะเกือบได้อะเห็นปะตัวมันแก้ทางจริงไง เอาจริงผมก็อยากให้ RoV ใส่ใจผู้เล่นขึ้นแหละนะครับในเรื่องของหลักๆเลยก็คือ เรื่องฮีโร่แหละนะครับ คือไม่จำเป็นต้องทำฮีโร่มาเยอะเลยนะครับถ้า นะครับจะให้แค่แบบมีตัว meta แค่ หกเจ็ดตัวอะไรงี้นะครับ อย่างผมอ่ะชอบเล่นลิปโป้ก็อยากให้แบบเอ้ยมัน buff มาหน่อยให้มันติดอะไรเงี้ย พอที่มันเก่งมันติด meta แล้วก็ไม่ไม่ต้องไป nerf มันครับ เออให้มันแบบ เล่นได้หลายตัวหลากหลายอะไรเงี้ยคนคนเล่นก็อาจจะไม่ได้เบื่อเนาะ ซึ่ง เหมือนมาจาอะไรเงี้ยคือกดก็กดได้ทุกเกมอะ คือตัวนอก meta คือแบบ โอกาสศูนย์เนี่ยที่จะไปชนะมันเนี่ยอะไรแบบเนี้ย มันก็ยังเป็นความที่แบบยังไม่ได้สมดุลหรืออะไรอย่างงี้มากนะ แต่มันอาจจะเป็น patch ที่แบบเฮ้ยฮีโร่ไปเรื่อยแหละนะครับอะไรทำนองนั้นเนี่ย เฮ้ย โหหนึ่งหนึ่งห้าเลยเหรอเพื่อน กด ulti มาตรงนี้แล้วก็เน็ตกลางตีสวยจัดเลยนะผมยัง free fight อยู่ไม่มีใครสนใจอย่างนี้บอกเลยว่าโคตรฟรีนะ เรียบร้อยครับอย่างนี้ fight fight พังแน่นอนนะฝั่งตรงข้ามครับ โอเค โอ้แต่ว่าตรงนี้เป็นวายนะที่สามารถเก็บ นะคิวไปได้เยอะมากๆครับไม่ปลายไหนก็ เออดีว่ะ เห็นไหม คนดูคือแบบช่วยกันแบก damage นะช่วง late game คือ เขาไปล้วงแวนเนี่ย แต่เราก็ฟรีไงเออเราก็ damage แรงเนี่ย <laughs> โอ้แต่ผมโคตรชอบเลยนะเวลาเล่นแบบตัวจัด damage อะแล้วมีอันเน็ตในทีมนะ คือวิ่ง กดตีนะครับยิงใน fight อะนะครับในวง ulti ของแอนเน็ตอะ แทบที่จะไม่ต้องทำอะไรนะรีบจ่าย damage แค่นั้นเลยนะครับเพราะว่าถ้าวงหมดก็ซวย <laughs> โอเคดาบเดอะมิเชอร์มาแล้วครับผมน่าต้องออกเจาะเว่นะเพราะว่า เหมือนฟอร์เรนเขาจะเล่นเป็นทอยเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาเจาะนะครับ เข้าลึก อืมก็อย่างมันนะ ผมว่าให้กลับมาเนี่ยกลับมาหน่อย ขอสักแปดจุดห้าไหมไม่น่าเกลียดนะ คือแบบก็เล่นไม่ได้ทุกเกมอะอะไรประมาณประมาณนั้นเนี่ย ยังย้ำคำเดิมนะฮะไม่ต้องทำฮีโร่ใหม่มานะครับถ้าจะนะทำให้ ฮีโร่กำหนดให้มันแค่แบบ แค่นั้นน่ะ ปอเลน นะครับยีน่าเดียวมาอะไรแบบนี้ ไม่ได้นี่เพื่อน กด slow หนืดจัดเลย เซตหนืดอ่ะเดินที่เดินไม่ออก ก็เก่งแล้วก็เออก็ไม่ต้องไม่ต้อง nerf อะไรแบบนี้ก็ก็แค่ไป buff ตัวที่มันแบบ ถูกป่ะผมคิดถูกป่ะคนดูแบบ เออไป buff พวกตัวนอก meta ให้มันเล่นได้เยอะๆอะไรแค่นั้นเนี่ย เพราะว่าถ้าถ้าไป nerf ไอ้ตัวที่มันเก่งเดี๋ยวมันก็เล่นไม่ได้อีกมันก็สลับวนเวียนไปอย่างเงี้ย <laughs> โหแต่ผมรู้สึกว่าแบบ หยิบโบกรอบเนี้ยเล่นเล่นสนุกมากเลยคือยิงมันมากเลย ข้างหลังมันจะโดน เพื่อน โอ้โหถ้าแปะร่างทองแล้วกดแอนติแอนเน็ตก็ไม่น่ารอดเนี่ยโอเคผมได้ฟลเลนตรงนี้แล้วก็เล็งไปที่โจ๊กเกอร์ครับผมอุ้ย โอ้โหผมโดนอาต้าดึงว่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรผมยังแลกโจ๊กเกอร์ไปได้นะเพื่อนน่าจะฟรีครับ
มาแล้วกับพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ที่พร้อมจะเสกของรางวัลมากมายให้กับทุกๆคนกว่า หนึ่งร้อย รางวัล ใครมารับรองมีของติดมือกลับบ้านแน่นอน และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่ได้ใกล้ชิดกับแม่มดสุดสวย ที่พร้อมจะมาร่ายมนต์ปัดความเกลือให้กับทุกคน ยังไม่พอเรายังมีservice สุดพิเศษ ร่วมเล่นมินิเกมกับสตรีมเมอร์พร้อมรับของรางวัลจุกๆกันไปเลย อย่าลืมมาพบกับพ่อมดในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า บูธ จี สอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
ใครกำลังมองหา ไอ ดี RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีผู้ติดตามกว่า สองแสน คน ชื่อเพจใต้คลิปครับผม ยังจบไม่ได้ครับยังเล่นกันต่อเนี่ยก็เหมือนเหมือนมาจายนะก็ผมว่า spell เป็น flicker ดีกว่านะครับ มันจะได้แบบมีลูกเล่นที่เยอะนะเหมือนกับมาจาเลย เฮ้ยเพื่อนผมขอแดงก่อนแล้วกัน <laughs> แต่จริงเราหนืดน่าหนืดพอนะแต่คือปล่อยไว้มันก็ไม่มีคนเอาไง เฮ้ยเขาตุยไปสามครับอย่างนี้เรา อุ้ย เอาอย่างนี้จบนะคลิปกลางมาพอดีอะ จบได้เพื่อนไปลุย จบได้ครับจบได้ เหลือแค่อาต้านะแล้วก็ นะครับฟอเรน ยัดตัวหน้าไปก่อนนะครับกดตีมาตรงนี้ครับตีโอ้โหชิวจัด โอ้ยนะครับ ตีบ้านเลยเพื่อนคลิปไกลนะ <laughs> คือถ้าคลิปตัวนี้ตุยนะอีกไกลเลยนะก็จะทำให้ฝั่งเขาเกิดได้ครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะกับการเล่น Bolt Baron นะใน rank หนึ่งร้อยแปดสิบดาวบวกนะกับการเจอฟลอเรนติโนเม็ดส้มด้วยนะครับ เรียกได้ว่าต้นเกมก็ถือว่าเหมือนจะโดนกดนะในเรื่องของการที่ โลฝั่งเขาเนี่ยมาเลี้ยงเนี่ยเราก็ทำได้วิธีแก้ก็คือวิ่งแท็กกลางอ่ะคือไม่ทันก็คือ ก็ต้องรับต่ำอ่ะแล้วก็รอจนนะ ทำอะไรไม่ได้อ่ะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ